สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะคะชื่นชอบตัวไหนพี่ๆจดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดค่ะ สองหกห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าได้เลยโทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาทไม่ได้บวกเพิ่มไม่มีไลน์ทำยังไงโทรตามเบอร์ที่หนูแจ้งได้เลยชื่อไม้ระบุไว้ตรงนี้วันที่อยู่ตรงนี้แจ้งชื่อต้นไม้แล้วก็วันที่ลงคลิปได้เลยค่ะพี่ๆค่ะไม่ยากยกหูโทรศัพท์กดโทรได้เลยหนูมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยถ้าไม่สะดวกในการโอนเงินนะคะลงคลิปวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกตุลาส่งไม้วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้เท่านั้น หนึ่งถึงสาม วันทำการได้รับเลขเก็บเงินปลายทางอยู่รอรับพัสดุให้หนูด้วยนะคะเท่านี้เลยนะคะแล้วก็พี่ๆท่านใด ที่ยังไม่ได้กดติดตามเขยสุพรรณ Channel นะคะกดติดตามเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกใหม่ได้ก่อนใครค่ะ เอียงให้หน่อยอ่าขอดูมุมนี้เพราะว่าสีแสงกำลังเข้าต้นนี้ชื่อว่าภูหินล่องกล้า พี่ดูพุ่มใหญ่ขนาดนี้เงยหน้าหน่อยจ้ะเธอคนถือ อ่ะนี่หนูให้ดูโคนก่อน พี่นับดูมันเห็นไหมอ่ะอาจจะไม่โฟ อ๋อมันไม่โฟจริงๆมันต้องมุมนี้อ่ะโอเคมันจะมีประมาณสี่ต้นใหญ่ๆพี่ดูด้านข้างนะคะ
สี่ต้น กอรวมกอรวม
เนี่ยเนี่ยความสูงเออสี่ต้นใหญ่ๆด้วยกัน แล้วใบดกมากพี่ดูดิ โคตรดกและซื้อไม้กับหนูเคยเคยซื้อได้ราคาแพงไหมล่ะ <laughs> หนูบอกแค่เนี้ย
กอรวมต้นใหญ่แล้วด่าง
ใช่กอรวมค่ะแล้วด่างด่างเปิดด่างมาเนี่ยอย่างเงี้ยด่างนะคะน้องด่างนะ
ด่างสวย อืม
ใช่เนี่ยเนี่ยนี่ก็ด่างแต่ไม่ต้องกลัวกับการเลี้ยงนอกตู้เพราะอะไรเพราะมันเป็นกอ ปกอแล้วกอใหญ่ด้วยไม่ได้กอธรรมดาเป็นกอใหญ่ต่างหาก
นี่เดี๋ยวพอมันยุบไปแล้วแตกขึ้นมาใหม่ยิ่งเยอะกว่าเดิมอีกที
ใช่เดี๋ยวมันจะยิ่งแตกหน่อแตกกอให้พี่เยอะกว่านี้
ทีนี้เดี๋ยวต้องเนี่ยได้ไปต้องเอาไปขึ้น ไปขึ้นสิบสองได้เลยเนี่ย
เนาะ จะเหมาะสุด
แต่กระถางดินเผานะ
อือหือ
เหมาะสุดเลยจริงๆ
เนี่ยพี่ดูเด็ สวยมากนะคะ
แต่ถ้าไม่มีใครเอาจะขึ้นโชว์
ขึ้นสวยอะ
เลี้ยงโชว์จะให้มาร้องกัน
อ่ะหนูให้ราคาเบาๆราคาเปิดคลิปพี่ๆจ๋าสำหรับภูหินล่องกล้าฟอร์มกอได้สี่ต้น
จริง
เอายังไงดี ขอพี่ๆสัก ต้นละร้อยแล้วกันเนาะหนูขอที่สี่ร้อยบาทถ้วนๆเลย อืมขอสี่ร้อยบาทถ้วนๆพี่จ๋า คุ้มๆใหญ่ๆแพ็คส่งทั้งกระถางให้เหมือนเดิมค่ะพี่นะคะคุ้มมากต้นนี้ภูหินล่องกล้าฟอร์มกอสี่ร้อย ถูกมากจริงๆกระถางแปดต้นใหญ่ๆพุ่มใหญ่ๆไปเลยจ้ะ ต่อที่ต้นนี้เอ่อหนูคิดว่าน่าจะเป็นลูกไม้หรืออาจจะเป็นไม้มีชื่อไม่แน่ใจ เออแต่ถามว่าเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมบอนสีทุกต้นพี่เลี้ยงนอกตู้ได้แต่ให้เวลาเขาปรับตัวนิดนึงนะคะให้เวลาเขาปรับตัวนิดนึง ใช่แรกๆอาจจะโทรมแต่ถ้าเขาฟื้นตัวอยู่ตัวได้อะพุ่งเหมือนเดิมนะคะแต่อาจจะใบไม่ได้ดกเท่าแค่นั้นเองอ่ะดูขนาดใบเทียบกับฝ่ามือ แล้วหนูให้ราคาเบาๆต้นนี้กระถางหกก็จริง เหมือน ที่เห็นอยู่จะเป็นต้นเดียวแต่ด่างสวยไม่ใช่เกาะเกร็ดนะเกาะเกร็ดต้องมีเม็ดสองสีนะคะ เออมันต้องมีเม็ดชมพูด้วยอ่าหนูให้ไปร้อยแปดสิบบาทเป็นลูกไม้ด่างละกันนะคะ ลูกไม้ด่างร้อยแปดสิบค่ะ มาต่อที่ใบหอกต้นนี้นะคะพี่พี่จ๋า ใบหนาใบดกทรงคอมแพคอ่ะดูด้านข้างนะคะกระถางแปดแต่ล้นกระถางแปดแบบนี้เลยนะล้นๆเลยนะคะ อ่าหนูนับคร่าวๆน่าจะได้อย่างน้อยๆห้าหรืออาจจะไปถึงหกไม่ชัวร์นะคะ ไม่ชัวร์แต่สวยมาก ทำไมถึงอยากให้เลี้ยงไม้กอนะคะเวลาเลี้ยงนอกตู้ใบมันจะได้เหลือเยอะๆนะคะพี่ๆเนี่ยดู เห็นปะ ที่หนูพยายามใส่ไม้หลายๆต้นในกระถางให้นะคะเวลาที่ลูกค้าไปเลี้ยงนอกตู้อะ ทิ้งใบไปต่อต้นสมมุติว่าต่อต้นเหลือต้นละสามใบเราเลี้ยงเป็นกอมันก็ยังสวยอยู่นะนะคะมันก็ยังสวยอยู่เราก็ไปเลี้ยงนอกตู้ได้เนี่ยอะความสูงรวมกระถางแปดนะคะ แม่พี่หนูนับยอดดิหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วนู่นอีกหกหนูว่าประมาณนี้แหละห้าหกต้น ใบหอกแดงนะคะฟอร์มกอลูกไม้ใบหอกแดงฟอร์มกอหนูขอสองร้อยห้าสิบ ตกต้นละห้าสิบบาทเองถูกมากกระถางแปดแพ็คส่งให้ทั้งกระถางค่ะ มาที่บอนเก่าต้นนี้วันนี้คือไม้ฟอร์มกอเยอะมากนะ วันนี้ไม้กอเยอะมากเลยต้นนี้มหาราชานะคะมหาราชาถ้ามหาราชินีจะเป็นชมพูทั้งใบเนาะ เออมันจะเป็นชมพูทั้งใบแต่ต้นนี้เป็นมหาราชาบอนเก่าหายากแล้วนะคะพี่ๆหายากแล้วนะ ความสูงรวมกระถางแปดแล้วก็ความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางแปด
มหาราชาเม็ดมันละเอียดกว่า
อืมมันมีเม็ดนะคะเนี่ยพี่ดู มันมีเม็ดนะคะ
เม็ดมันละเอียดกว่า
เสร็จแล้วพอเวลากัดสีอ่ะมันจะกลบเม็ดไปเลยนะคะสีพื้นใบชมพูมันจะกลบเม็ดไปเลยนะคะมหาราชากระถางนี้เอาไป อุ้ยห้าต้นเหรอ โอ้โห ห้าต้น กระถางแปด ขอที่สองร้อยสามสิบบาท แพ็คส่งทั้งกระถางเหมือนเดิมสองร้อยสามสิบมหาราชาฟอร์มกอกระถางแปดค่ะ รามสูรค่ะยักษ์รามสูรตับรามเกียรติ์หนูมีแบ่งให้สองไซส์สองขนาดให้พี่ๆเลือกกระถางแปดอ่ะให้ดูตัวอย่างกันกัดสีรามสูรกัดสีสวยเลี้ยงฟอร์มกอนอกตู้ยิ่งโคตรสวย
เจอกาสีแล้ว กำลังเอาดอก
อ่ะโอเคมาอ่ะ เน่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 
อยากโชว์อยากโชว์มันเวลา
อันนี้เต็มฟอร์ม
นี่
นี่ร่างร่างจริงของรามสูรนะคะ
นอกตู้
ร่างจริงของรามสูร
อืม
เนี่ย ร่างเต็มฟอร์ม
นี่เราจะร้องเวลาเลี้ยงอ่ะไม้ไม้ต้องให้สุดฟอร์มจะสวย
ร่างเต็มร่างเต็ม ร่างเต็มแบบเนี้ยพี่จะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเวลาที่เขายุบ
ออกดอกยุบยุบแล้วขึ้นใหม่
แล้วขึ้นใหม่
ใช่แล้วจะออกดอก
นะคะยุบแล้วขึ้นใหม่ พี่จะเห็นร่างเต็มสุดๆของเขาเลย
ขอบใบเขาจะหยิกแล้วมันจะสวยมาก
เห็นปะเนี่ยคือรามสูรร่างเต็มนะคะ แต่ที่หนูแบ่งคือสองไซส์นี้สองกระถาง กระถางแปดจะได้ต้นเดียว แต่หนูให้ราคาเท่ากันนะ เดี๋ยวดูก่อนดูไปเลยทีละกระถาง กระถางแปดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสำหรับยักษ์รามสูร ถ้าใครชอบความใหญ่ความแข็งแรงนะคะ ได้ไปแล้วโอเค พี่เอาต้นใหญ่ไป แต่ถ้าใครชอบกอกอสองต้นในกระถางแบบนี้ ไซส์น่ารักน่ารักแต่กัดสีมาแล้วนะคะ กัดสีมาแล้วอ่ะ หนูว่าความสูงเทียบกันให้ดูทั้งสองกระถางนะคะ กระถางแปดหนึ่งต้นร้อยแปดสิบกระถางหกสองต้นในกระถางให้ไปร้อยแปดสิบบาทเท่ากันแล้วแต่เลือกจ้ะสำหรับยักษ์รามสูรนะคะ อันนี้จานใครไม่ทันนะคะ มาเอาต้นนี้ไป เอ่อต้นนี้มันมีตำหนิที่ใบแจ้งก่อนนะคะ ขอคนเข้าใจธรรมชาติแล้วรับไม้ได้ แต่มณีจานเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมได้ ทุกต้นค่ะ บอนสีทุกต้นเลี้ยงนอกตู้ได้อยู่ที่ว่าพี่ทำใจได้ไหมกับการที่ใบไม่ดกแต่น้องแข็งแรง มันจะมีช่วงแรกที่น้องจะเฉา
ปรับตัวปรับตัว
ปรับตัวช่วงปรับตัว มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่นะคะ แต่ถ้าปรับตัวได้อะไม้นอกเลี้ยงนอกตู้ได้หมดนะคะ บอนสีอะ
ยุบอะให้มันยุบแล้วขึ้นใหม่
อืมมันมันมันอยู่นอกตู้ได้หมดเลยนะคะ แบบแต่ต้องให้เวลาเขาปรับตัวเท่านั้นเองหนูชี้ตำหนิชัดเจนนะคะอู้ต้นนี้ด่างสวย และสุดฟอร์มแล้ว ให้ราคาเดิมกระถางแปดสองร้อยห้าสิบ มณีจันทร์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์กระถางแปดนิ้ว
ดูใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะอันนี้ให้ดูเดี๋ยวยกให้ดูเดี๋ยวยกให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าต้นเล็ก
สูงเฉพาะต้น อืม ใช่ เดี๋ยวหาว่าเล็ก
อืมอืม
น้องไม่เล็กนะคะ นี่ดู
อืม
พี่ดูได้เลย เออ
มันตัวสูงนี่
ใช่ ดู เนี่ย
ตัวทางนี่
เออ
อันนี้ไม้มันยุบแล้วขึ้นใหม่ต้นเนี้ย
ใช่แล้ว
เอาหัวฝังเลยหัวฝังแล้วปลูกขึ้นมาเลย
พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรง หนูบอกแล้ว ถ้าทำใจได้ช่วงแรกทำใจนิดนึง อาจจะมีเฉาบ้าง แต่ถ้าปรับตัวได้นะพี่ สวย
จริง
เออสองร้อยห้าสิบค่ะ นางราก นางรากสดเฮ้ยนี้เป็นตัวเก่าตัวเดิมเลยนะ
เป็นสลับนะ
สวย
ต้นนี้สวย
สวยสวยสวย
จะไล่แดดซะหน่อยนึงอะสวย
สวยสวย พี่ดู พี่ดูขนาดใบก่อนนะคะ พิจารณาให้ดีและดูโคน
ห้าต้น
หึ สอง สาม สี่ สี่ ประมาณสี่เราว่าสี่
นี่ต้นหนึ่งหนึ่งสอง สาม สี่ห้าต้น
อ่า ห้าต้น ห้าต้นในกระถาง
อืม
นางรากสด คุ้มคุ้มฟอร์มกอ และก็ไม่ต้องพูดถึงกับการเลี้ยงนอกตู้สบายมาก รากสดหนูให้เท่าไหร่ดีวะ เอาสองร้อยสามสิบแล้วกันพี่ฟอร์มกอห้าต้นในกระถาง แหมไซส์กระถางแปดตกต้นหนึ่งไม่ถึงห้าสิบบาทเถอะเนาะคุ้มจะตาย ตัวนี้เป็นบอนเก่า ด่างเก่าดั้งเดิมใครทันเพชรเจ็ดสีต้นละเจ็ดร้อยพันหนึ่งนะคะ
ไหนโอ้ต้นแม่พันธุ์มันจะเป็นเฉียดหมื่นนู่น
พี่แม่พันธุ์แพงมาก
เขาเรียกว่าสิบสามนะสิบสามเทพ
สิบสามเทพ
อืม
หนึ่งในสิบสามเทพ เพชรเจ็ดสีพี่ดู น้องไม่ได้มีสีเดียวนะคะ เป็นไม้ด่างเม็ดแดงนะคะ ใบยาว แล้วก็ด่างอย่างที่หนูบอก สภาพอากาศทำให้น้องด่างขาวและด่างเหลืองได้ในต้นเดียวกัน
ไม่หน้านี้มันบอนมันจะหลายสี
ฤดูเนี้ย ฤดูเนี้ยไม้ด่างขาวจะด่างเหลือง
แล้วจะสวยมาก
แล้วจะสวยมากใช่
ต้นหนึ่งมันจะเป็นหลายสีอ่ะ
ใช่อ่ะ หนูมีแบ่งให้พี่สองไซส์สองขนาดด้วยกันฟังราคาไซส์เล็กก่อน ไซส์เล็กกระถางหก ความสูงของต้นโดยประมาณยี่สิบเซน
ด่างทุกใบ
หนูให้ไปร้อยห้าสิบ อุ้ยพี่ราคาเบามาก
ใบใหม่ก็ด่าง
ใช่ แล้วหลอดใหม่ด่างนะ
ด่างด่างสวยด่างสวย
นี่เห็นปะ ด่างมาแล้ว เราเอาไปร้อยห้าสิบ ส่วนแม่พันธุ์ ปึ้ง ปึ้ง กระถางแปดนะคะ และนี่ สองต้น
อันนี้มันยุบแล้วขึ้นแล้วฝังหัวแล้วขึ้นใหม่มันก็เลยเป็นสอง
ใช่สองต้นในกระถางแล้วด่าง กระถางใหญ่ขอสองร้อยสามสิบบาท ขอสองร้อยสามสิบสำหรับกระถางใหญ่ค่ะ เพชรเจ็ดสี ที่เทวกรรมลังรักก็ไม่แพ้กับต้นเมื่อกี้ <laughs> ทำไมหนูถึงเอาไม้สไตล์นี้มาขายพี่อย่าลืมว่ามันหาไม่ได้แล้ว
ไม่มีใครทำแล้วนะ
มันไม่มีใครทำแล้วน้อยมาก
แล้วเทวกรรมที่มันจะด่างขนาดนี้มันทำยาก
และนี่ด่างนะคะ
ด่างสวยมาก
ด่างนะคะ นี่น้องด่างนะ เห็นขาวๆเนี่ย เนี่ยด่างนะคะ
เทวกรรมรังรัก
คือด่างสวยมากต้นนี้ยกให้ความด่างเป็นเทพนะคะ แล้วกัดทั้งใบ
จะด่างโตแล้วด่างโตแล้วเกิน
แล้วเขาจะกัดทั้งใบ ถ้าพี่ไปเลี้ยงแดดดีๆ บางคนได้ออกแดง บางคนได้บานเย็น อันนี้ออกชมพูนะคะ แล้วหลอดใหม่
แดง
ขอโทษเถอะหลอดใหม่มาแล้ว
สวยมาก
เหลืองมาสวยเชีย
สวยมาก
ความสูงรวมกระถางหกเนี่ย สี่สิบห้าสิบเซนพี่ แต่อันเนี้ยเฉพาะต้นน่ะ สามสิบเซนได้อยู่แล้ว หนูขอร้อยแปดสิบบาท ร้อยแปดสิบถูกมากนะพี่เทวกรรมลังรักเนี่ย สวยจริงๆ ล้นกระถางหก พี่เอาไปขึ้นแปดได้เลยจ้ะ นี่เป็นธาตุบางแก้วผ่าแผงมานะคะ พี่พี่ดู
แผงแดงอ่ะ
แผงแดง พี่ธาตุบางแก้วไม่ใช่หน้านี้นะ
น้ำม่วงจะมีม่วงกาบไว้นั่นแต่นี่มันบอกเป็นแดงอมชมพู
เออ มันเป็นอมชมพูสวยมาก
สีบานเย็น
ดูดูดิดูดิผ่าแผงมา
ตัวแผงตัวแผง
กระถางหกค่ะ อุ๊ยวันนี้หนูให้ราคาเบาๆแล้วกัน วันนี้ไม่ขายไม้แพง
ไม่ค่ะขอก้าวมามา
ไม่ได้ค่ะ เอาไปร้อยเจ็ดสิบ ถ้าบางแก้วผ่าแผงร้อยเจ็ดสิบบาท กระถางหกนิ้วพี่ดูขนาดไม้นะ ปึ้งปึ้งไปเลย อ่ะ พี่ทศกัณฐ์ หน้าชมพู หน้าจึ้ง หน้าชมพู แต่ว่า หนูให้ดูนะ อย่าดูต้นใหญ่อย่างเดียว อันเนี้ยที่เห็นมาหนึ่งใบนี่คือหน่อนะคะ เนี่ยหน่อหน่อหน่อเต็มเลยนะคะ หน่อหน่อแม่หนึ่งหน่อห้า ทศกัณฐ์แม่หนึ่งหน่อห้า ฟอร์มกอค่ะ กระถางแปด ให้สองร้อยสามสิบให้สองร้อยสามสิบ นะคะเนี่ยความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางแปดนะคะพี่ๆหน่อเยอะเดี๋ยวหน่อก็พุ่งละค่ะเดี๋ยวหน่อก็พุ่งแล้วนะคะให้ไปสองร้อยสามสิบบาททศกัณฐ์ ทุ่งรวงทองกระถางแปดนิ้วต้นนี้แตกหน่อแตกกอเก่ง แนะนำนะคะหนูแนะนำเลยใบมีตำหนิขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ up size ขึ้นแปดเรียบร้อยไม้แข็งแรงแล้วถึงเอามาแบ่งนะคะความสูงรวมกระถางแปดแล้วก็ความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางแปดแนะนำต้นนี้ก็แนะนำแตกหน่อแตกกอเก่งให้ร้อยแปดสิบค่ะทุ่งรวงทองไม้กระถางแปดนะพี่ๆต้นนี้ขุนรัตนาวุฒิค่ะขุนรัตนาวุฒิกัดสีแล้ว เหมือนจะเป็นไม้ที่ยุบแล้วขึ้นใหม่มั้งถ้าจำไม่ผิด อืมไม่เป็นไร ความสูงรวมกระถางหกแล้วก็ความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางหกนะคะตะกัดสีสวยแล้วนะคะขุนรัตนาวุฒิให้ไปร้อย อ่ะหนูให้ราคาเบาๆ ร้อยห้าสิบบาทขุนรัตนาวุฒิจ้ะ นางกิรินี เทวี
ทำไมต้องชักด้วย
ใช่ไหม
ถูก
กิรินีเทวีชะงักนิดนึงแต่ว่ามันเป็นตัวผ่าแผงได้มานะคะพี่ๆมันด่างนะคะเนี่ยพี่ดูด้านหลังใบไม้ด่างนะผ่าได้ด่างนะคะตัวแผง
ด่างด่างด่าง ไม่ต้องตกใจ
เออไม่ต้องตกใจน้องน้องน้องไม่ได้น้องไม่ได้ป่วยนะคะน้องไม่ได้ป่วย
ของแรของแร น้องด่างสวยด่าง
<laughs> น้องด่าง กิรินีเทวีด่างนะคะน้องไม่ได้ป่วยนะคะพี่ๆดูดีๆ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าน้องป่วยนะคะน้องด่างนะอ่า ความแข็งแรงก็คือกิรินีเทวีนั่นแหละนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางแปดอยู่ประมาณนี้ไม่ได้ต้นเดียวค่ะหนูขายให้เป็นกออยู่แล้วนะคะพี่เอาไปที่สองร้อยห้าสิบไม่รู้ว่าประมาณสามต้นได้ไหมก็ยังถูกอยู่นะคะต้นละเจ็ดสิบแปดสิบเองนะคะแล้วก็แพ็คส่งทั้งกระถางด้วยกิรินีเทวีแผลงด่างค่ะสองร้อยห้าสิบกระถางแปดนิ้ว อ่ะหนุมานแพ็คคู่ จองถนน หนุมานจองถนนนะคะอันนี้จองถนนพี่จะได้ต้นแม่หนึ่งและหน่อหนึ่งแม่หนึ่งหน่อหนึ่งกระถางแปดและดินหนักมาก อันนี้ก็หายากเหมือนกันอ่ะความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางแปดนะคะสำหรับจองถนน จองถนนหนูให้ไปสองร้อยบาทถ้วนๆละกัน กระถางแปดนิ้วนะคะฮุกกัดสีสวยมากส่วนตัวนี้เป็นหนุมานหักด่าน ยังไม่กัดสีก็จริง แต่ให้ดูตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นโดยประมาณ หนุมานหักด่าน สวยจริงแต่รอกัดสีหน่อยหักด่านเป็นหนุมานตัวเดียวที่เป็นไม้กัดสีใช้เวลานิดหนึ่ง นะคะความสูงเฉพาะต้นของทั้งสองกระถางนะคะ นะทั้งสองกระถางทั้งจองถนนแล้วก็หักด่านไม่รวมความสูงของกระถางนะเอาความสูงเฉพาะต้นไปเลยหักด่านกอแน่นหนูขอสองร้อยห้าสิบ หักด่านนะคะกอแน่นๆหนูให้สองร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่จะเลือกค่ะจะเอาหนุมานตัวไหน ต้นนี้ปัทวีนาคราช ไม้สะโพกโหแต่พี่ต้นนี้สีจึ้งมาก อ่ะไม่ใช่ อะไรนะเธอไม่ใช่อสูรโลกัน ปัทวีนาคราชนะคะ
มันจะมีเมตรยังไง
เออ มันจะมีเม็ดตรงสะโพก แล้วมันก็จะออกสะโพกนะคะ ปัทวีนาคราช สองต้นในกระถางน้องอยู่กระถางห้า ความสูงรวมกระถางห้านิ้ว แต่ว่าพี่ได้สองต้นคู่แบบนี้ เอ้ยสาม พี่ได้สามต้น พะนะ
สามต้น
ไปย้ายกระถางกันเอาเอง ไปอัพขึ้นกระถางใหญ่กันเอาเองนะคะ สามต้นในกระถางหนูให้ร้อยแปดสิบ ปัทวีนาคราช อ่า บัลลังก์ทองใครยังไม่มี อันนี้หายากแล้วนะ บอกเลยหายากจริงพี่
นี่ยุบแล้วขึ้นใหม่
ยุบแล้วขึ้นใหม่แล้วแตกหน่อเก่ง ใบห่อเป็นไม้ที่ใบหอกใบไผ่เป็นอะไรที่แตกหน่อเก่งมากพี่ดู
ใบบางต้น
บางต้นบางต้น เนี่ยดู อ่า ใบไหนไม่ไม่สวยเด็ดทิ้งได้เลยนะคะ รอใบใหม่มาได้เลย
นี่สวยอยู่สวยทุกใบ
บัลลังก์ทองแม่หนึ่งหน่อสาม
สอง
ให้หน่อสองหรือสาม
หนอสองหนอสองต้น
หน่อสองแม่หนึ่งหน่อสองให้ร้อยเจ็ดสิบพอบัลลังก์ทอง พี่ อันเนี้ยพี่ไปขึ้นกระถางแปดได้เลยราชินีเจ้าเวหา
กะว่า ถามคนปลูกกะว่าจะทำกอโชว์
พี่ดูดิ โคตรสวยเลย
ถูกบังคับให้ขายแล้ว
โดน บังคับให้ค่ะพี่ดูดิ
force sale force sale โดน force sale
โคตรสวย แล้วนี่
อืม
อ่า ราชินีเจ้าเวหาเป็นบอนใบดกนะคะ แล้วก็เหมาะกับการเลี้ยงแบบฟอร์มกอ นี่
ใส่ได้สองต้น
นี่นี่กระถางหก แต่ว่าเนี้ยถ้าพี่ได้ไปพี่ย้ายขึ้นแปดได้เลยนะ
ใส่ได้สองต้น ขึ้นแปดขึ้นสิบไปเลย
ขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลย แล้วพี่จะพบความสวยงามของน้อง อ่ะ พี่ดูความยาวของใบยาวกว่าฝ่ามือหนูอะ
อืมนี่นี่นี่ให้ดูนี่นี่
น่ะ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  มันสวยจริงต้นเนี้ย ใครยังไม่มีหรือมีแล้วอยากจะเก็บเพิ่มต้องเอา กระถางนี้หนูขอราคานะคะ เพราะว่าต้นเดียวหนูขอหนูขายให้พี่แค่ร้อยแปดสิบ แต่เนี้ยหนูขอที่สองร้อยห้าสิบ รับรองได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับราชินีเจ้าเวหาพี่จริงๆ สวยขนาดเนี้ยนะคะ เอาไปเหอะสองร้อยห้าสิบบาท ตรงพระเวท ปึ้ง
ใส่ไปเดินเดี๋ยวมันช้ำ
อ่ากระถางหกพร้อมอัพขึ้นแปด แล้วหนูขายไม่แพงพี่เชื่อหนู พี่ไปหาในเฟซได้เลยเพิงพระเวทสี่ร้อยอัพสามร้อยอัพ แต่ต้นเนี้ยหนูให้ร้อยเก้าสิบ พูดจริง มีแบ่งให้ต้นเดียวนะคะ เพิงพระเวทด่างสวยๆล้นๆกระถางหกเนี่ย ทองรัตนาโชติจะไม่มีแบ่งแล้วนะ ต้องรอชุดใหม่แล้วนะ <laughs> ไม่ดู
ยุบก็ขึ้นใหม่เลยไม่ทันแล้ว
ไม้เหลืองที่จริงใจ แต่ไม่ได้เหลืองอย่างเดียวมีเม็ดแดงตัดแล้วใบโคตรหนานะคะ ทองรัตนาโชติให้ร้อยเจ็ดสิบฟังราคาไม่ผิดมีแบ่งให้ต้นเดียวนะคะ เนี่ยพี่เทียบขนาดต้นกับคนถือดูแล้วกันนะร้อยเจ็ดสิบไม่แพงเลย เอาจันเพน น่ะดูมุมนี้สวยไหม สวยสิ ไม่สวยยังไงก่อน นี่กระถางหกล้นๆ เอาไป ขอร้อยแปดสิบ มันจึ้งทุกใบอะพี่ เจ้าจันเพนไม้แลนะคะร้อยแปดสิบกระถางหกนิ้ว โอ้โห นี่ นี่กาบนะ นี่กาบ ดู นี่กาบนะคะ เทพนรสิงห์ พี่หนูจะบอกว่าวันนั้นนะ เรื่องของเรื่องคือวันนั้นนะหนูน่าจะรับออเดอร์ผิดจริงๆอ่ะ มัน มัน มันสวยมากเลยนะต้นเนี้ย แต่ว่าหนูรับออเดอร์ผิด หนูคิดเข้าใจว่ามันปิดแล้ว แต่ต้นเนี้ยเลี้ยงไปไม่ผิดหวังต่อให้กาบแข้งหลุดก็ไม่ผิดหวังเพราะอะไร เพราะมันกัดสีเต็มใบ แต่ใช้เวลานิดนึง ความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางหกนั้นพี่ดูหนูสูงขนาดนั้นนะคะ สวยมาก เทพนรสิงห์หนูให้ร้อยเจ็ดสิบ รีบนะนะคะ แค่ร้อยเจ็ดสิบเท่านั้นพี่ดูขนาดแข้งยังสวยอย่างนี้เลยอะ สุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวอ่าอันนี้อ่ะ เดี๋ยวให้หนูหนูให้ดูความใหญ่อลังการสำหรับคนที่ต้องการไม้ใหญ่ พี่ดู อู้หนักมากหนักมากเอาเดี๋ยว รักเขา <laughs> Morning Star ถ้าเต็มฟอร์มนะคะ
เนี่ยอวดไงอยากปลูกอวดว่าปลูกได้ขนาดนี้ไง
พี่ สวยจริง สวยจริงนะคะ ใหญ่ด้วยสวยด้วยแล้วดูก้าน
ดูก้านด้วยดูก้านด้วยดูก้านด้วย
ไม่ต้องค้ำรุ่นนี้ไม่ต้องค้ำนะคะ
ก้านเท่านิ้วโป้งอ่ะ
และเออเออพูดถึงไม่ต้องค้ำเดี๋ยวพี่รอของแถมนิดนึงหนูกำลังสั่งสั่งไม้ค้ำมาให้
ไม่เกินจริง
กำลังสั่งไม้ค้ำมาแถมให้นะคะใจเย็นๆรอนิดนึงนะคะ รอหน่อยรอหน่อย แต่ได้ได้ของแถมเพิ่มเติมแน่นอน
โชว์ไม่ได้ขายต้นใหญ่นะ
ไม่ได้ขายต้นใหญ่นะใจเย็นขายต้นนี้
ขายแบบนี้
แล้วหืมแล้วต้นเล็กเล็กเหรอ
ไม่เล็กแล้วจะขึ้น
กระถางแปดเล็กเหรอ
มันเป็นกระถางหกที่มันขึ้นกระถางแปดแล้วมันล้นแล้วแหละ
ล้นเหรอเอ้ยเล็กเหรอไม่เล็กแล้วดูป้ายอย่างเงี้ย
ไม่เล็ก
ไม่เอาเหรอพี่สามร้อยห้าสิบ Morning Star ไซส์ที่แบ่งคือต้นนี้นะคะสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้ให้ดูตัวอย่างตอนโตว่ามันอลังขนาดไหน กระถางแปดนิ้วหนูขายเท่าราคากระถางหกอะเอาจริงๆ
จริงๆตัวนี้จะคัดไว้ตั้งแม่เพิ่ม
พี่ดู
ความด่างมันสวย
แล้วมันใหญ่อลังการไวไม่ต้องห่วงเนี่ยพี่ดูดิ
ดูดิเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมความด่างเหมือนกันไหม
โอ้โห โคตรจึ้งโคตรแจ๊ด
ดู
จ้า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 
ดู
ให้ไปสามร้อยห้าสิบบาทกระถางแปดนิ้วนะคะสำหรับ
กระถางใหญ่
Morning Star ชื่นชอบต้นไหนพี่จดชื่อแล้วก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลย โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ค่าส่งเหมา หกสิบ ไม่ได้บวกเพิ่ม ส่งด่วนไปรษณีย์ไทย หนึ่งถึงสาม วันทำการได้รับ เรียกเก็บปลายทางอยู่รอรับพัสดุเอ่อ พัสดุให้ด้วย รีบไปหน่อยขอโทษด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆจ๋า มีความสุขสุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
จริงอ่ะ